ครับสวัสดีครับ หลังจากที่ครับมาใส่จันนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณเกือบเป็นเดือนแล้วนะครับบ่ได้มาดูนะครับ ยังบ่ได้มาดูเลยวันนี้จะมาขยับจันนะครับ ลงไปข้างล่างครับ อ่าหลังจากเมื่อ ครั้งผ่านมานะครับ น้ำนะครับรู้สึกว่าจะแห้งนะครับ จันก็เลยเขินนะครับ วันนี้จะมา ขยับจันลงข้างล่างนะครับ ก็บ่ฮู้เหมือนกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้กี่แต้มนะครับ สำหรับจันที่ใส่ไว้ครับ อ่าจากก็ได้มาถึงวันนี้ก็คงจะเกือบเป็น สามอาทิตย์แล้วนะครับ เกือบจะถึงเดือนแล้วนะครับ ยังไม่ได้ปลาถ้าจะหลายนะครับพอมันออกนะครับ มันใส่บ่ได้นะครับเอาตะข่ายมาใส่บ่ได้นะครับ เพราะว่า เป็นไอ้ วัชพืชนี่ครับลอยไปลอยมานะครับเลยใส่ตะข่ายบ่ได้วันนี้ รู้สึกว่ามันโป่งนะครับ มันโล่งนะครับ ปลาก็เลยออกนะครับ มันโล่งแบบนี้นะครับ ครับมันโล่งจะอีแบบนี้นะครับปลาก็เลย ออกเลยครับ เป็นตัวเป็น ออกขึ้นมาดูนะครับโอ้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ เหมาะนะครับ เป็นหมายที่จะ ตกเบ็ดนะครับ หมายตกเบ็ดนี่สุดยอดเลยนะครับ นี่หมายนี่เนี่ยแบบนี้นะครับ คุณก็ออกนะครับโอ้ออกเยอะนะครับ ปลาครับมีตัวใหญ่นะครับออกนะครับ แต่บ่ฮู้จะเอาแบบไหนนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับ หลังนี้ลั่นนะครับ ลองลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าหลังที่ลั่นนี่จะมีแต้มหรือบ่มีนะครับ แต่น้ำเขินนะครับเขินขนาดนะครับ อาจจะได้ขยับลงอีกนะครับ ดูนะครับน้ำกระเพื่อมหมดนะครับปลานะครับออกครับ ดุนนะครับว่าเป็นข้างในเป็นตัวอย่างครับ อ๋อปลาบูนะครับ ครับตัวใหญ่นะครับคงจะปล่อยนะครับ ครับหลังจากหลังแรกผ่านไปนะครับลั่นนะครับ เป็นปลาบูนะครับก็เลยปล่อยนะครับ นี่หลังที่สองนี่หลังนี้ก็ลั่นนะครับ ครับทีนี้มาดูด้วยกันนะครับว่า ข้างในจะเป็นปลาหรือจะเป็นปูนะครับ โอ้ยังติดใจอยู่นะครับที่ปลาออกครับ ปลาออกขนาดนะครับ นะครับขอออกนะครับ นะครับ มีซิดรุ่นนะครับ นี่ครับ ใกล้ๆนี่ก็ออกนะครับ บ่มีตัวนะครับ ขยับลงไปแล้วนะครับบ่มีตัวนะครับ หลังที่ผ่านมาครับบ่มีตัวนะครับ หลังนี้ลั่นนะครับดูสภาพนะครับ บ่น่าจะมีนะครับเพราะว่ามันรกนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะมีหรือบ่มีนะครับ หลังนี้ก็ลั่นนะครับ ดูสภาพนะครับ รกนะครับตรงนี้นะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าข้างในจะมีหรือบ่มีนะครับ ดูนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าบ่มีตัวนะครับแต่ตรงนี้เห็นนะครับ นะครับเห็นตรงนี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะบ่มีนะครับ น่าจะบ่มีตัวนะครับแต่ออกมาแล้วนะครับโอ้นะครับ ตัวนี้ประต่ำกว่ากิโลนะครับ ขออนุญาตปลดก่อนนะครับเนอะเพราะว่าอันตรายนะครับเพราะว่า อยู่ ใกล้น้ำนะครับกลัวมันตกนะครับขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ ครับตอนแรกผมคิดว่าจะบ่มีตัวนะครับ ดูนะครับโอ้ใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ โอ้ใหญ่นะครับเป็นกิโลเลยครับเดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะครับว่าตัวนี้จะประมาณกี่ขีดนะครับ น่าจะได้ประมาณกิโลนะครับได้อยู่ ครับตัวใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับเช้านี้ครับที่มาเดินดูนะครับก็ได้อยู่ ทั้งหมดสามแต้มนะครับเป็นปลาบูหนึ่งแต้มปลาช่อนสองแต้มนะครับแต่ปลาบูกับปลาช่อนนะครับมันตัวพอใหญ่ครับก็เลยปล่อยนะครับ ก็เลยเอาตัวเดียวนะครับ วันนี้ก็ได้ ใส่เดียวนะครับ ถือว่าวันนี้คุ้มนะครับที่บได้มาเดินดูตรงนี้กับเกือบเป็นเดือนแล้วนะครับ หลังจากที่มาข้างก่อนนะครับน้ำก็เริ่มลดนะครับก็บ่ได้มาครับ มาวันนี้ครับก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับถึงแม้จะแต้มเดียวนะครับแต่ก็แต้มใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนะครับวอนห้วยปลาไหลนะครับ ขอบคุณครับ ครับลองมาดูนะครับว่า จะได้ กิโลนะครับสำหรับปลาตัวนี้นะครับ หนึ่งแต้มนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ ทั้งหมดได้อยู่ กิโล กิโลหกนะครับ กิโลหกขีดนะครับถ้าหักออกแล้วก็เหลือประมาณกิโลกึ่งนะครับสำหรับ ปลาช่อนตัวนี้ครับถือว่าหมานนะครับถือว่าคุ้มนะครับสำหรับวันนี้นะครับกิโลกึ่งนะครับ กิโลห้าขีดนะครับ